Workpoint ออนไลน์อัปเดต วันที่ 28 มีนาคม พศ 2563 ค่ะ เกาะติดสถานการณ์การแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโควิด-19 วันนี้กระทรวงสาธารณสุข ยืนยันพบผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้น 109 ราย รวมสะสมอยู่ที่ 1,245 ราย ในจำนวนนี้อายุน้อยสุด 6 เดือนค่ะ และอายุมากสุด 80 ปีค่ะ หายดีกลับบ้าน 3 ราย สะสมรวม 100 ราย ผู้ป่วยรักษาอยู่ในโรงพยาบาลสะสม 1,139 ราย และมีเสียชีวิตเพิ่ม 1 รายค่ะ สะสมรวมเป็น 6 ราย ผู้เสียชีวิตวันนี้เป็นผู้หญิงอายุ 55 ปีค่ะ เป็นผู้ป่วยเบาหวาน ควบคุมน้ำตาลได้ไม่ดี และมีไขมันในเลือดสูง เข้ารับการรักษาเมื่อ 23 มีนาคมด้วยอาการหอบเหนื่อย ตรวจพบว่ามีอาการปอดอักเสบรุนแรง จนต้องใช้เครื่องช่วยหายใจก่อนที่จะเสียชีวิตค่ะ นอกจากนี้ยังพบผู้ป่วยอาการหนัก 17 ราย ในจำนวนนี้ 5 รายรักษาตัวอยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ นครราชสีมา เชียงใหม่ และจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ จำนวนผู้ป่วยที่เพิ่มขึ้นแบ่งออกเป็น 3 กลุ่มคือ กลุ่มที่ 1 ผู้ป่วยที่มีประวัติสัมผัสกับผู้ป่วย หรือเกี่ยวข้องกับสถานที่ที่พบผู้ป่วยก่อนหน้านี้จำนวน 39 ราย คือกลุ่มสนามมวย 10 ราย ทั้งหมดอยู่ในกรุงเทพ สถานบันเทิง 8 ราย อยู่ในกรุงเทพและศรีสะเกษ กลุ่มที่ 2 ผู้ป่วยรายใหม่จำนวน 17 ราย ได้แก่กลุ่มที่เดินทางมาจากต่างประเทศ เป็นคนไทย 6 ราย ต่างชาติ 2 ราย กลุ่มผู้ที่ทำงานหรืออาศัยอยู่ในสถานที่แออัด ต้องใกล้ชิดคนจำนวนมาก หรือเกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติ 7 ราย กลุ่มบุคลากรทางการแพทย์ 2 ราย รวมสะสม 11 ราย และกลุ่มที่ 3 อยู่ระหว่างรอประวัติและสอบสวนโรค 53 รายค่ะ ที่น่าจับตาหลังจากนี้คือการแพร่ระบาดเชื้อโควิด-19 ที่เกิดขึ้นในต่างจังหวัดค่ะ นายแพทย์โสภณ เอี่ยมสิริถาวร ผู้อำนวยการกองโรคติดต่อทั่วไป กรมควบคุมโรค บอกว่าสถานการณ์จะเริ่มรุนแรงขึ้นในเดือนมีนาคมนี้ จะเริ่มพบผู้ป่วยที่มีอาการรุนแรงเพิ่มมากขึ้น และผู้ป่วยอาการหนักส่วนใหญ่รับเชื้อมาจากกรุงเทพเมื่อ 2 สัปดาห์ที่แล้วค่ะ
ผมก็คิดว่า เป็นความเสี่ยงที่กำลังเพิ่มขึ้นในต่างจังหวัดนะครับเพราะว่ามันได้เวลาประมาณ1สัปดาห์พอดีนะฮะโรคนี้มีระยะฟักตัวยาวสุด14วันสั้นสุด2วันแต่เฉลี่ยแล้วก็ประมาณ 5-7 วันนะฮะมันช่วงนี้เป็นช่วงที่สำคัญนะครับที่พวกเราจะช่วยกันจับตาดูคนที่มีอาการไข้และอาการทางเดินหายใจช่วงแรกนะครับผู้ป่วยส่วนใหญ่อยู่กรุงเทพและปริมณฑลตอนนี้ก็เริ่มไปโผล่ที่ต่างจังหวัดนะฮะที่อาจารย์อนุพงศ์พูดถึง5รายนะก็จะเป็นต่างจังหวัดนะครับอันนี้ก็เป็นปรากฏการณ์ที่ตามหลังกรุงเทพมหานครเมื่อ2เดือนที่แล้วอีกเหมือนกันแต่อย่าลืมนะครับว่ากรุงเทพมหานครผู้ป่วยยังมีอยู่นะฮะทุกวันก็ยังมีผู้ป่วยรายใหม่แม้ว่าจำนวนอาจจะไม่มากนัก นะครับเมื่อเทียบกับภาพรวมทั้งประเทศนะตอนนี้กรุงเทพคงประมาณสักไม่เกินครึ่งแล้วล่ะที่เหลือก็เป็นต่างจังหวัด
ขณะที่นายแพทย์อนุพงศ์สุจริยกุล นายแพทย์ทรงคุณวุฒิกรมควบคุมโรค ได้อธิบายกรณีที่ผู้ป่วยรายหนึ่ง ไปตรวจที่โรงพยาบาลเอกชน แล้วต้องกลับบ้าน 6 วันเพื่อรอผล เมื่อทราบผลแล้ว ทางโรงพยาบาลให้ไปกักตัวที่สถานพยาบาลแห่งหนึ่งย่านบางบอน แต่ถูกชาวบ้านออกมาขับไล่ว่า ปัจจุบันศูนย์ที่จะตรวจเชื้อโควิด-19 ที่ได้รับการรับรองจากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ 44 แห่ง ผลตรวจจะได้ผลเร็วแค่ไหนขึ้นอยู่กับภาระงาน และการส่งต่อผู้ป่วยก็ต้องบริหารจัดการเรื่องเตียงประกอบกันด้วยค่ะ
กรมการแพทย์เขาจะบริหารเตียงในกทมทั้งหมด ไม่ว่าโรงพยาบาลนั้นจะเป็นของรัฐ ของกองทัพหรือของเอกชนของมหาลัยนะครับเราจะมีเตียงประเภทลักษณะแตกต่างกัน เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยถ้าหากว่ามีผู้ป่วยผลบวกขึ้นมาเนี่ย ถ้าตรวจที่โรงพยาบาลเอกชนอย่างที่ยกตัวอย่างขึ้นมาเนี่ยนะครับ อาจถูกแนะนำว่าให้ไปรอดูสังเกตอาการที่บ้านจนกว่าจะผลจะออก ใช่ไหมครับเมื่อผลบวกแล้ว คือระหว่างรอเนี่ยเขาแน่นอนว่าเขาต้องปฏิบัติตัวให้เหมาะสมคือ ด้วยความว่าต้องแยกจากคนอื่นนะครับอันนี้เป็นลักษณะของควอรันทีนนะหรือกักกันตัวเองถ้าผลออกมาแล้วเป็นบวกก็เป็นเรื่องที่โรงพยาบาลจะมารับเขาเข้ามาที่โรงพยาบาลจะรับที่จะแอดมิดเขาเพื่อให้เขานอนโรงพยาบาลหรือตัดสินใจอย่างไรผมคิดว่าตรงนี้ดุลพินิจของคุณหมอเนี่ยนะครับก็จะดูว่าเช่นตรวจเพิ่มเติมว่า ขนาดนี้เนี่ยเอ็กซเรย์ปอดเขาเป็นยังไงถ้าเอ็กซเรย์ปอดเขาฝ้าขาว มีลักษณะของปอดอักเสบ ก็ไม่น่าที่จะให้กลับบ้านอย่างนี้เป็นต้นแต่ว่าถ้าให้กลับบ้านเนี่ยแน่นอนว่าคนไม่สบายใจคือประชาชนทั่วไปที่อยู่ที่ชุมชนนั้น
สำหรับปัญหาขาดแคลนอุปกรณ์ต่างๆ ที่ทางแพทย์หลายโรงพยาบาลออกมาขอรับบริจาค นายแพทย์อนุพงศ์ยืนยันว่า ได้มีการทำแผนสำรวจความต้องการของแต่ละที่ว่าต้องใช้เวชภัณฑ์และอุปกรณ์เท่าใด พิจารณาจากแนวโน้มของผู้ป่วยในประเทศไทย โดยองค์การเภสัชจะเป็นผู้กระจายอุปกรณ์ไปให้ ตามจำนวนที่ขอมาและเหมาะสมกับสถานการณ์ ไม่ได้ห้ามโรงพยาบาลบริจาค และการเปิดรับบริจาคไม่ได้หมายความว่าอุปกรณ์ขาดแคลน แต่อาจเป็นการสำรองไว้ใช้ค่ะ ไปดูสถานการณ์ต่างประเทศกันบ้างค่ะ ตอนนี้สหรัฐอเมริกากลายเป็นประเทศแรกของโลกที่มียอดผู้ป่วยโควิด-19 ยืนยันอยู่ที่ 101,242 ราย และเสียชีวิตแล้ว 1,588 ราย เมื่อวานวันเดียวมีผู้เสียชีวิตเพิ่ม 402 ราย ถือเป็นตัวเลขผู้เสียชีวิตมากที่สุดในรอบ 1 วันของสหรัฐอเมริกาค่ะ อิตาลีพบผู้เสียชีวิตเมื่อวานนี้สูงสุดถึง 919 ราย ทำให้ยอดรวมผู้เสียชีวิตเพิ่มเป็น 9,134 ราย จากจำนวนผู้ติดเชื้อรวม 86,498 ราย สำหรับภาพรวมสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ทั่วโลกในวันนี้ รายงานตัวเลขผู้ติดเชื้อสะสมทั่วโลกเพิ่มสูงกว่า 597,200 ราย และเสียชีวิตกว่า 27,300 ราย ในจำนวนผู้ติดเชื้อรักษาหายราว 133,000 รายค่ะ